ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์ในวันนี้ อาตมา ก็จะขอกล่าว เรื่องสิ่ง ที่ท่านยังไม่รู้จัก เพิ่ม ขึ้นต่อไปอีก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะมีประโยชน์ และมันยังเป็นอุปสรรค อยู่อย่างยิ่ง ขอให้ฟังให้ดี และฟังให้ละเอียด และฟังให้ลึกซึ้ง จนเห็นว่ามันมีอยู่จริง เกี่ยวกับการปฏิบัติของเรา จึงไม่ประสบความสำเร็จ หัวข้อการบรรยายในวันนี้จึงมีว่า เหตุแห่งการปฏิบัติหรือการพัฒนา ไม่สำเร็จ ที่ท่านยังไม่รู้จัก ฟังอีกทีว่า เหตุแห่งการปฏิบัติหรือพัฒนาไม่สำเร็จ หรือเหตุที่ทำให้การปฏิบัติหรือการพัฒนาไม่สำเร็จ ซึ่งท่าน ยังไม่รู้จัก หมายความว่าถ้ารู้จักก็ทำได้สำเร็จตามความประสงค์ แต่มันมีมูลเหตุหรือปัจจัยอะไรก็ตามที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ ในการพัฒนาก็ตามในการปฏิบัติธรรมะก็ตาม แต่ยังไม่รู้จัก มันก็ยังไม่ได้ละ มันก็ยังเป็นอุปสรรคต่อไปตามเดิม อาตมาเห็นว่าเป็นเรื่องที่ควรเอามาทำความเข้าใจ แก่กันและกันในฐานะเป็นสิ่งที่ ยังไม่รู้จัก แต่ก็อยากจะให้มองดู กว้างๆหรือไกลๆเป็นเรื่องของส่วนรวม ของทั้งโลก กันเสียก่อน โดยเหตุที่ว่ามันเนื่องกัน และมันมีลักษณะอาการอย่างเดียวกัน คือไม่ประสบความสำเร็จด้วยกันนั่นแหละ ข้อนี้ ขอระบุไปยังการสร้างสันติภาพในโลก แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเป็นสันติภาพขึ้นมาได้เลย ตามที่ใครๆก็มองเห็นโลกยังไม่มีสันติภาพ ยังมีแต่ วิกฤตการณ์หรือการเบียดเบียนโดยตรงโดยอ้อม อยู่ตลอดเวลา เรียกว่าทั้งโลกก็ยังเดือดร้อนกันอยู่ตลอดเวลา โดยเปิดเผยบ้างโดยเร้นลับบ้าง โดยช่วยกันกลบเกลื่อนไปบ้าง บุคคลแต่ละคนก็พลอยวุ่นวายไปตามโลก หรือหมุนหมุนติดไปกับโลก อย่างน่าสงสาร น่าทุเรศ เดี๋ยวนี้ เรียกได้ว่ามีสงครามอยู่ตลอดเวลา สงครามที่ฆ่ากันด้วยอาวุธตรงๆนั่น เป็นคราวๆแต่ว่าสงครามที่คิดจะทำลายล้างหรือได้ทำลายล้างอยู่เบื้องหลัง อยู่เงียบๆเบื้องหลังเศรษฐกิจ เบื้องหลังการเมืองเบื้องหลังการสังคมอะไรก็ตามมันมีอยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุใด เพราะเหตุมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมันเจริญงอกงามโดยรวดเร็ว สิ่งนั้นคือความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัว ไอ้ความเห็นแก่ตัวนี่แหละเป็นเหตุให้พัฒนาไม่สำเร็จหรือปฏิบัติธรรมะไม่สำเร็จ คอยทำความเข้าใจกันให้ดีๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ ผีหลอก หลอกให้หลงผิดให้สำคัญผิด ไปจากความจริงที่มันเป็นอยู่ ความเห็นแก่ตัวนี่มันลึกลับซับซ้อน ขอพูดถึงไอ้ความเห็นแก่ตัวนี่อีกสักนิด มันเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาทั้งปวง ได้อย่างไร เห็นแก่ตัวทำไมต้องฆ่าตัวตาย เห็นแก่ตัวทำไมต้องเป็นบ้า เพราะความเห็นแก่ตัว มันมีอะไรที่พูดยาก อาจจะพูดง่ายสำหรับคนอื่นก็ได้แต่อาตมารู้สึกว่าพูดยาก ความเห็นแก่ตัวเอา ทำให้ได้มาเป็นสามีภรรยาแต่งงานสมรสกัน แล้วก็ความเห็นแก่ตัวนั่นแหละอีกนั่นแหละ ทำให้ขัด ขัดแย้งกัน ทะเลาะกันวิวาทกันแล้วก็ต้องหย่ากันเพราะความเห็นแก่ตัวอีกเหมือนกัน ถึงแม้จะคนละแบบรูปแบบแต่ว่าก็มีความหมายอย่างเดียวกันคือมันเห็นแก่ตัวเห็นเห็นแก่ฝ่ายตัว ไม่ได้เห็นแก่ฝ่ายอื่น เดี๋ยวนี้เขาพูดกันว่า จะพัฒนา หรือว่าจะสร้างโลก ให้มีสันติภาพ คือความสงบสุขเยือกเย็น แต่แล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จโลกไม่เคยมีสันติภาพ โลกเคยมีแต่การเตรียมรบ หวั่นไหวด้วยความหวาดกลัวเตรียมรบอยู่เสมอ แล้วก็มีความกระทบกระเทือน จากการเตรียมรบของฝ่ายตัวเองหรือของฝ่ายตรงกันข้ามมาอยู่เสมอ ไอ้การเตรียมรบเนี่ยมันก็รั่วออกมาเป็นการเบียดเบียนเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ ประเทศไทยก็ดีประเทศอื่นก็ดีด้วยมันไม่ได้ เป็นอิสระสำหรับจะ สงบเย็น เป็นสันติภาพ แล้วก็มีผู้ที่เขาอ้างว่าเขาก็จะปฏิวัติโลกทำให้โลกนี้มีสันติภาพ ชักชวนกันทั้งโลก ว่าจะสร้างสันติภาพ แต่แล้วโลกมันก็ยังไม่เคยมีสันติภาพ มันมีสันติภาพ ชนิดที่เคลือบหุ้มอยู่ด้วยวิกฤตการณ์ วิกฤตการณ์คือ ความเดือดร้อนความโกลาหลวุ่นวายหาความสงบมิได้ สันติภาพที่เคลือบย้อมอยู่ด้วยวิกฤตการณ์ นี่ขอสังเกตดูดีๆว่าทั้งโลกมันก็เป็นอย่างนี้ แต่ละประเทศ แยกเป็นประเทศประเทศมันก็เป็นอย่างนี้แม้แต่สังคมแม้แต่ครอบครัว ในครอบครัวมันก็ยังเป็นอย่างนี้ กระทั่งในตัวคนเดียวบุคคลคนเดียวนั้นมันยังก็ยังมีลักษณะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ทำความพอใจเยือกเย็นเป็นสุข ให้แก่ตนเองโดยสมบูรณ์เลย มันเล่นตลก มันมันเล่นตลกคือควายให้กันอยู่อย่าง น่าหัวเราะเนี่ยตลอดเวลา นี่มีความลับอยู่อย่างหนึ่งซึ่ง จะ ให้พิจารณากันดูในวันนี้ มันเนื่องกับความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัว ถ้าเป็นความเห็นแก่ตัวแล้วมันหาความสงบสุขไม่ได้ที่เราจะปฏิวัติปฏิ พัฒนา ให้เกิดผลเป็นสันติภาพขึ้นมา แต่มันก็ทำไปด้วยความเห็นแก่ตัว จะสร้างสันติภาพให้ตัว แต่ด้วยความเห็นแก่ตัว ไอ้ความเห็นแก่ตัวน่ะระวังให้ดีมันเป็นเจ้ากี้เจ้าการมันเป็นเจ้าเรือนอยู่ตลอดเวลา มันจะพัฒนาให้มีสันติสุขสันติภาพ แก่ตัวมันเอง แล้วมันก็ไม่พ้นไปจากความเห็นแก่ตัว มันไม่ได้สละตัวออกไป มันมีแต่ จะเพิ่ม ความเห็นแก่ตัว ดังนั้นมันก็มีไอ้เรื่อง ขัดแย้งอยู่ในตัว เขาพูดกันว่าจะพัฒนาโลกนี้ให้มีสันติภาพ แต่ความเป็นจริงเปล่าเลย มันเพียงแต่พัฒนาโลกนี้ให้รุ่งโรจน์โลดโผน หัวหกคนขวิดยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่สันติภาพ ไอ้ความรุ่งโรจน์โลดโผนนี่แปลกประหลาดยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นมันไม่ใช่สันติภาพ นี่มันอยู่ กันในรูปนี้ ปากว่ามันจะพัฒนาให้เกิดสันติภาพ แต่ความจริงมันเป็นเพียงพัฒนาให้รุ่งโรจน์ ให้ยุ่งยากลำบากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ให้มีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมและด้วนแต่ไม่จำเป็นยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม มันจึงสร้างอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่มากมาย มันก็ไม่มีสันติภาพ แต่ว่ามันมีความรุ่งโรจน์โชติช่วงโลดโผนหน้า ตื่นเต้นมากไปกว่าเดิม ยิ่งมีความตื่นเต้นมันก็ยิ่งไม่มีสันติภาพเพราะมันเดิน กันคนละทางมันเดินมันมันเดินกันคนละทาง ไอ้ความรุ่งโรจน์กับสันติภาพ เพราะความรุ่งโรจน์นั้นมันอาศัยส่วนเกินมันจึงรุ่งโรจน์ แต่สันติภาพนี่มันต้องการความถูกต้องและความพอดี ไม่มีส่วนเกินมาทำให้ยุ่งยากลำบาก ในบ้านเราในบ้านเรือนเราเราคิด ว่าจะทำให้ สะอาดเรียบร้อย สงบสุข แต่ทำไปทำไปมันก็จะยิ่งเพิ่มให้ความยุ่งยาก รกรุงรัง หรือส่วนเกินที่ไม่ต้องมี ขึ้นมาอีกจนได้แต่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัดออกมันไม่ได้ตัดออก เพราะมันต้องการให้ความรุ่งโรจน์โลดโผน แม้แต่เพียงแต่จะจัดจะจัดกันเสียใหม่ในบ้านนี่เรือนนี่ในห้องห้องนี่จะจัดกันเสียใหม่ให้มีความสงบ เย็นอกเย็นใจจัดไปจัดมามันก็ ยุ่งมากเกินไปกว่าเดิมมีอะไรมากเกินไปกว่าเดิม มีเรื่องที่จะต้องทำมากเกินไปกว่าเดิม ก็เลยไม่ได้ไม่ต้องได้สันติภาพกัน นี่เลยก็มันเล่นตลกกันอยู่เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรอ่ะมันนิดเดียวเพราะของนิดเดียวเพราะมันทำไปโดยความเห็นแก่ตัวนี่ ไอ้สิ่งที่ต้องการจะทำเสียใหม่หรือว่าอาสาเป็นผู้มาทำเสียใหม่อะไรก็ตาม เหล่านี้มันเป็นเรื่องความเห็นแก่ตัวนะ ที่นี่ความเห็นแก่ตัวมันเล็กลงไม่ได้มันมีแต่ขยายออก เพราะความเห็นแก่ตัวมันมาจากกิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันมาจาก อวิชชาสร้าง ตัณหาสร้างอุปาทาน ได้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจึงเล็กลงไม่ได้ ในความเจริญความเจริญมัน มันจึงคู่กันกับความมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันไม่คู่กันกับไอ้ เล็กลงเล็กลง นี่เป็นเรื่องทางโลกโลกเป็นเรื่องทางโลกโลก ต่อมันเป็นเรื่องทางธรรมะนั่นธรรมะธรรมะแท้ๆธรรมะบริสุทธิ์แท้ๆนั่น ความเจริญมันยังจะคู่กันกับความเล็กลงหรือน้อยลงน้อยลง จนความเจริญในทางธรรมนี่ หมายถึงกิเลสมันลดลงกิเลสมันน้อยลงนี่มันเล็กลงเล็กลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ตัวกูตัวกูมันลดลงความเห็นแก่ตัวมันก็ลดลง แต่อย่างนี้เป็นความเจริญในทางธรรมสิ ถ้าความเจริญในทางโลก มันมัน มันต้องมากขึ้นมากขึ้น ไอ้ตัวกูเองก็ใหญ่ขึ้นของกูก็มากขึ้น ความเห็นแก่ตัวกูมันก็มากขึ้นมากขึ้น นี่จึงเรียกว่าตรงกันข้ามล่ะวิถีทาง ดำเนินอย่างโลกโลก กับอย่างธรรมะ มันตรงกันข้าม อย่างหนึ่งมันเพื่อจะ เจริญรุ่งเรืองในโลก อย่างหนึ่งมันเพื่อจะเหนือโลกเหนือโลกขึ้นไปมันมันมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันแล้ว ยิ่งมีมากมันก็ยิ่งจมอยู่ในโลก ถ้าจะเหนือโลกมันก็ข้ามไปข้ามไปเหนือขึ้นไปเหนือขึ้นไปมันสลัดไปทิ้งไป มันก็น้อยลงมันจนมันหลุดพ้นออกไปเลยไม่เกี่ยวข้องกับโลกเลย นี่เรียกว่าเจริญในทาง เหนือโลกหรือทางธรรมะ นี่คนที่อยู่ในโลกมันไม่ได้ไม่ได้ต้องการอย่างนั้น มันมันมันไม่ได้ต้องการอย่างนั้นมันต้องการให้มากต้องการให้เจริญต้องการให้แปลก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  ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่แล้วมันก็ต้องการสันติภาพมันต้องการพัฒนา ตามแบบนั้น มันสันติภาพอย่างนั้นมันเป็นสันติภาพไม่ได้ เพราะความเห็นแก่ตัวมันมากขึ้นความเห็นแก่ตัวมันมากขึ้น มันมีการกระทำเพื่อเห็นแก่ตัวมากขึ้นมากขึ้น สันติภาพมันก็ไม่มี เว้นเว้นไว้แต่จะเป็นสันติภาพหลอกลวงสันติภาพหลอกเด็กสันติภาพจอมปลอมมันจะ มันจะมีได้เพราะ เพิ่มอะไรที่เป็นอารมณ์เป็นเหยื่อล่อเป็นอะไรมันมากขึ้นไป ความลับมันยังจึงอยู่ที่ว่าไอ้ผู้สันติภาพเอาไอ้ผู้ที่จะสร้างสันติภาพนั่นคือผู้เห็นแก่ตัวนี่ ผู้ที่ว่าจะสร้างสันติภาพอย่างนั้นมันคือผู้เห็นแก่ตัวนี่ แล้วมันจะสันติภาพได้อย่างไร ถ้าจะเป็นเรื่องสันติภาพในทางธรรมะอันบริสุทธิ์ผู้สร้างสันติภาพมันกลายเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัวลดตัวเองลดตัวเองลดตัวเอง ลงไปเรื่อยๆนี่ มันก็พัฒนาหรือ สร้างด้วยสติปัญญา ด้วยวิชาด้วยปัญญา ด้วยสัจจะสุจริต ถูกต้อง นี่อย่างหนึ่งมันสร้างโดยอวิชชา อย่างหนึ่งมันสร้างโดยวิชา ผลก็ตรงกันข้าม เพราะในแง่ที่เราทำไม่สำเร็จนี่เป็นเรื่องโลกโลกเป็นเรื่องของคนในโลกเป็นเรื่องโลกโลกมันทำด้วยอวิชชา ต้องการความสงบ แต่มันอยากอยู่ในสวรรค์มี นางฟ้าเป็นบริวารห้าร้อยนะคิดดู มันว่ามันต้องการความสงบ จะต้องการอยู่ใน วิมาน มีนางฟ้าไม่ใช่ประบุตรห้อมล้อมเป็นบริวารเป็นร้อยๆแต่มันจะสันติภาพได้อย่างไร นี่มันพัฒนาด้วยความเห็นแก่ตัวด้วยความเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นแม้ในเรื่องของฝ่าย ทางศาสนานี่มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ มันพัฒนาด้วยความเห็นแก่ตัว ถ้าอยากรวยอยากสวยอยากสวรรค์วิมานอะไรมันก็เป็นเรื่องความเห็นแก่ตัวนะ ต่อเมื่อเป็นเรื่องของพระนิพพานมันจึงจะลดความเห็นแก่ตัว ไปอีกทางไปอีกทาง ยิ่งไม่ต้องการนางฟ้าเทพบุตร วิมานอะไรไม่ต้องการยิ่งไม่ต้องการยิ่งไม่ต้องการ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็มีสันติภาพสิ ถ้าอยู่ในวิมานนั้นใหญ่โตมโหฬารมีบริวารเป็นร้อยๆอย่างนี้มันจะสันติภาพได้อย่างไร แล้วทำไมมันจึงต้องการก็เพราะความเห็นแก่ตัวนี่มันมีความเห็นแก่ตัวนี่มันจึงต้องการอย่างนั้น จึงเป็นการพัฒนาของผู้เห็นแก่ตัวของความเห็นแก่ตัวการพัฒนามันจึงไม่สำเร็จ เดี๋ยวนี้เรากำลังพัฒนาตัว เราพูดกำลังพัฒนาตัวพัฒนาตัว แต่แล้วก็ด้วยความเห็นแก่ตัว ต้องการเงินต้องการเกียรติยศต้องการชื่อเสียงต้องการอำนาจวาสนา มันก็กลายเป็นเรื่องกลุ่มรุมกลุ่มรุม ให้รุ่งโรจน์โลดโผนมากขึ้นแล้วมันจะสันติภาพได้อย่างไร มันมุ่งประโยชน์ที่มากขึ้นมันมุ่งประโยชน์ที่มากขึ้น มันก็ต้องมีกิเลส ที่มากกว่าแล้ว แม้กว่าจะละแม้ว่าจะเลียดละเอียดอ่อนกว่ามันก็ต้องมากกว่าเพราะมันพัฒนาโดยกิเลสพัฒนา โดยความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวนั่นเป็นเหตุให้พัฒนา เรียกพัฒนา เพื่อเป็นของผู้พัฒนาเองของผู้พัฒนาเอง ไม่ได้เพื่อโลก แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีแต่การศึกษาชนิดนี้ ฝึกพัฒนาตัวพัฒนาตัวพัฒนาประโยชน์ของตัว แข่งขันกันให้ก้าวหน้าใครจะได้งาน ที่ดีกว่าได้เงินมากกว่าได้เกียรติยศชื่อเสียงมากกว่าก็มุ่งหมายกันแต่อย่างนี้สอนกันแต่อย่างนี้ การศึกษาจึงส่งเสริมความเห็นแก่ตัว ยิ่งฉลาดยิ่งเห็นแก่ตัว เด็กๆสมัยนี้ พบแต่วัด พบแต่การศึกษาที่ยั่วยุยั่วยุยั่วยุ ให้เจริญเจริญเจริญอย่างไม่มี ขอบเขต แล้วก็ให้มันตามใจกิเลสให้มันมากที่สุดไม่ใช่เพื่อชนะกิเลส ก็หมายความว่าไอ้เรื่องทางธรรมะหรือเรื่องทางศาสนามันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเด็กๆสมัยนี้น้อยน้อย น้อยกว่าแต่ก่อน น้อยกว่าเด็กๆสมัยเด็กวัดเด็กวัดเด็กวัดที่ใครเคยเป็นเด็กวัดมาแล้วก็รู้ได้ดี ซึ่งเด็กที่ไม่เคยเป็นเด็กวัดโดยเฉพาะเด็กอยู่บ้านสมัยนี้ไม่เคยพบไม่เคยปะ ไม่เคยได้รับการอบรม ให้อดกลั้นอดทน เพื่อไม่เห็นแก่ตัว นี่มันเริ่มเดินกันคนละทาง เดินหันหลังให้กันไกลกันไป คนละทางคนละทาง เด็กๆสมัยปัจจุบันนี้กับเด็กๆสมัยที่แล้วมาเมื่อศาสนา ยังเกี่ยวข้องอยู่กับการศึกษาหรือเกี่ยวข้องกับครอบครัวของมนุษย์ เดี๋ยวนี้การศึกษาชนิดที่ไม่เกี่ยวกับศาสนา แต่เป็นไปเพื่อความเจริญเจริญเจริญทางวัตถุนี่ก็มาแทนที่ เด็กๆของเราก็มีความรู้แต่เรื่องนี้แล้วมันก็ทำได้ เพราะความเห็นแก่ตัวมันก็มากขึ้นการศึกษาเล่าเรียนส่งเสริมความเห็นแก่ตัวมันก็มากขึ้น ก็สอนกันแต่เรื่องนี้มันมากขึ้น ดังนั้นความเห็นแก่ตัวก็มากขึ้นในโลกมากขึ้นในโลกไม่มีทางจะพูดกันรู้เรื่อง ทุกคนจะพัฒนาด้วยความเห็นแก่ตัวเพื่อประโยชน์ของตัว คันทำไปทำไปทำไปมันก็ไม่ลดปัญหามันก็ไม่ไม่มีสันติภาพแต่มันเพิ่มปัญหา เพิ่มปัญหาที่ต้องแก้ที่ที่ต้องแก้ มากขึ้นกว่าเดิม ความเห็นแก่ตัวก็มากขึ้นกว่าเดิมปัญหามันก็มากขึ้นกว่าเดิม มันก็รบกันไม่ไหวต่อสู้กันไม่ไหว เพราะการเป็นอยู่แบบนี้มันเพิ่มปัญหาไปเสียทุกอย่างทุกประการ นั้นเราจึงไม่หวัง จึงหวังไม่ได้หวังไม่ได้ที่จะมี สันติภาพ และปากก็ว่าจะทำเพื่อสันติภาพ แต่การกระทำแท้จริงมันเป็นการสนองกิเลสตัณหา มันก็เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของกิเลสตัณหาไปเสีย นี่มูลเหตุที่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างสันติภาพที่มีอยู่จริงในโลกกำลังมีอยู่จริงในโลก แล้วก็ที่ชาวโลกไม่รู้จักชาวโลกไม่รู้จักเอาก็มันนี่ มันก็ยิ่งเป็นทาสเป็นทาสของความเห็นแก่ตัว คือเป็นทาสของ กิเลสตัณหาอันเดียวกัน เป็นทาสของกิเลสตัณหาเท่าไร มันก็เป็นทาสของความเห็นแก่ตัว มากขึ้นเท่านั้น ปัญหา มันก็เพิ่มขึ้นเท่านั้น เพราะว่าการพัฒนานั่นมันการเป็นการพัฒนากิเลสตัณหา ไม่ได้พัฒนาสันติภาพ การพัฒนามันกลายเป็นพัฒนา กิเลสตัณหาเสียโดยไม่รู้สึกตัว ไม่ได้พัฒนาสันติภาพ แต่ปากมันพูดว่าสันติภาพ แล้วก็ข้าพเจ้าก็หวังสันติภาพเอาสิ ข้าพเจ้าหวังความสุขสงบยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ข้าพเจ้าต้องการวิมานพันหลัง ร้อยหลังพันหลังต้องการนางฟ้าเทพบุตรธิดาตั้งหมื่นตั้งแสนนี่นี่ มันเป็นเรื่องหลอกตัวเอง การพัฒนา กลายเป็นพัฒนาปัญหาพัฒนาความทุกข์ พัฒนาความเห็นแก่ตัว มันเป็นมันกลายเป็นพัฒนาความเห็นแก่ตัวก็น่าหัว มันก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ปรับปรุงแก้ไขความเห็นแก่ตัวนะมันยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป ด้วยความเข้าใจผิด